รู้เลยครับสภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับวีเน,น <c oughs> ่ยังไงครับพี่ไบครับก็ตอนล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ก็เลยชวนเขาไปกําลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวในเมืองครับแล้วก็ตามตามภาพที่เห็นครับกับความสัมพันธ์ก <c oughs> ับวีเน่ยังไงพี่ไบครับเออ่จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ <c oughs> แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติเจอตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แต่บ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้เรื่องความจริงของเราและอยากให้เกติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นขาวสามขอ,ขอเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่พอเป <พอ S 2> ิดวร์บอย่างนั้นตกใจไหมเ่อะไรเราจะยินภาพออกมารอเล่าเปิดวร์บแบบนั้นตกใจไหมยินภาพออกมาเออไม่ครับจริงๆแล้วเราไม่ได้เขาเรียกอะไรครับเราใช้ชีวิตปกติมากครับคือ ถ้าถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบุย่าเกับคนเป็นหมื่นคนหรือแบบไปเดินสวนซัตี่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันคนเลยครับผมผมแค่เอ่อเรียกว่าไงอ่ะผมผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาและปกติที่สุดที่เแม่เลยใช่ไหมครับว่าสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรนะครับมันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมมันจะเอ่อจะเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่ช่าเรียกอะไรครับ มือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกคนได้รู้พร้อมๆกันร่ากา<น>ยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่สแสดงความดีกับพวกเราแล้วจุดเริ่มต้นของการตัดไทยของพี่ไปเรื่องแต่อไหนอะไรยังไงมาจะใหนคอามร้เราได้ยังไงจริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับนน่ๆเขาเขาก็อยู่ในวง,งการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาสได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายอืมตูเกเตอร์ในซีรีส์สีชั้นแรกครับแล้วก็แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้สสึกกเค้าใจอันนดี่ว เขาเรียกอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับเร่มก้าวข้ามเป็น่วนตอนปีที่แล้วอะไรอย่างนั้นประทับใจอะไรของเึงแบบอยางทุกอย่างเลยครับผมทุกอย่างคือผมไม่เคยไม่มีความสุขสักวันเลยที่อยู่ด้วยกันแล้วก็แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียทุกอย่างไม่ชอบสำหรับผมมันคือความบ้าหลัก เมมว่าียไม่เจอผมแฮปปี้มาไปไหนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นได้ไนมผมรู้สึกว่ามันคือเขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทํางานได้อย่างมีความสุขและทันผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมที่เราจะเขาเป็นเโซนของเราใบ้ๆสุดๆครับสุดๆครับผมผมรู้สึกนี่กับเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถคุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆ ระยะเวลาการเข้าก้ามหน้าเป็่นโซนประมาณกี่เดือนเราอยู่ีเดนจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเอาเบียรขสนาดนันเลยมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากเลยครับคือเราเรารู้จักกันมานานมากเราเป็นเพื่อนกันมานอนพอฉะนั้นมันเหมือนแบบพอเรามั่นใจว่าว่าเราสองคนคือคือคนที่ดีต่อกันจริงๆแล้วความรักครั้นี้มันคือความรักที่เรามั่นใจจริงเราก็เลยเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติจริงๆน่าจะมีคนชื่อเรื่ออะไรครับเหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือ, <c oughs> อนแล้วเราขอเข้าเป็นแฟนได้ยังไงเขาจาเปิดมือมาคือจะมีคนที่ดีมาก,ก,กแต่ตว, <c oughs> ว,ว่าก่อนอันไปเก่งเลว่าถ้าเปิดมือมาเดียวมันจะมีมินแบงก์มีอะไรผมผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับ <c oughs> แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรอย่างเผมผมเข้าใจทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับเรื่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผมแล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปอีกทีขอเลี้ยงกับอีกทีอีกทีขอขอเขาเปลี่ยนหรือยังอะไรนะขอเขาเปลี่ยนหรือยังขอแล้วครับขอแล้วขอแล้วไม่ตอใช้เพราาเปลี่ยนได้แล้วได้เขาไปไปรู้ไหมว่านี่ไปเปราไอ้คนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่ากำลังศึกษามใจอืมผมคือคือจริงๆผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผมแล้วคนรู้จักปากผมผมอยากเป็นคนพูดเองแต่ว่าพอมันมันมีแบบนี้เกิดขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่าเรา เราต้องให้เกียรติทุกคนทั้งทั้งตัวนี่เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ได้รู้พร้อมกันผมรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่าที่จะได้ยินจากเห็นจากผูคนอื่นหรือว่าแบบต้องต้องให้เป็นแบบมีใครกายอื่นมาเพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยในข้อรังเกตข้อสําคัญย่งมีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรแต่ถ้าดูจากข่าวที่ประกาศเอ่อผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรเราแคร์ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็ อยากทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงนี้ครับผมสาบานเลยว่าผมมาเพื่อ Spend Love and Positivity นะครับ <c oughs> ผ,มผมอยากทุกคนมีความสุขผมอยากทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบได้ยินผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลยและผมไม่เคยมีจตนาที่ไม่ดีจริงๆเพราะฉะนั้นมันคือสำหรับผมผมอยากให้อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยพวกเราแสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราผมผมเชื่อว่าเขาเรียกอะไร ไม่รู้สิผมไม่รู้ผมเข้าใจความรักถูกไหมครับเวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขารักกินอิ่มนอนหลับมีความสุขถ้าแล้วแล้วผู้หญิงคนนี้ทำ้ผมมีความสุขมากเลยครับแต่ทุกคำทุกคำก่อนจะแผลออกมาทั้งคู่อะไรต้องผ่านการคุ้มกันทั้งใบและนนี้ด้วยครับที่ที่เราคุยกันครับเราคุยกันทุยกันทุกเรื่องครับตอนนี้ก็คือเป็นเพราะหนุข้างรังร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณ เป็นพานึ่งของชีวิตแล้วนะเราันดีอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับที่มีกระแสออกมาในปะรืเองว่าการล<อ>่ติดเพลผมว่าจริงๆนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับคือว่าคือทางจริงๆทางตัวผมเองในในฐานะศิลปินเราจริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้แต่ว่าพอเราไป ไปสืแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปเสืยแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริงๆทางตัวที่แม่ของผมเองทางพันเดอร์อผมที่ญี่ปุ่นหรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทางพันเดอร์ของผมไปเ,เขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตเนี่ยทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับเราขอเราขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วแต่เจ้าของผลงานเนี่ยไม่รู้มากกว่าน่าจะเป็นตามขั้นตอนโปรเซสแหละที่พี่เขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็จริงๆเรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการอินฟอร์มทีมผมได้มีการอินฟอร์มกับทีมของพี่บอลทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราเราต้องมาตั้งใจทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้เรื่องข้อจำกัดไม่สใจกันดีแล้วเข้าใจกันดีครับเข้าใจตรงกันครับขอบคุณต้อับ